สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางร้อยบนเนาะจ้ะร้อยบนสำหรับแนวทางของแอดยื่นร้อยบนตัวเดียวฟาดศูนย์มาได้พี่น้องสำหรับผู้ใดรอแนวทางแอดยื่นเนาะ งวดที่แล้วแอดยื่นหลักร้อยหลุดเนาะค่ะพี่น้องมาตามต่อว่างวดนี้หลักร้อยเพิ่นจะไปต่อบ่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลี่ยมเนาะ เลขเด่นบนแอดเลี่ยมงวดที่แล้ว เด่นเก่า นะคะมาเก้าแปดเนาะงวดนี้เก้าเหมือนเดิมเก้าสิอยู่ข้างเทิงคือเก่าที่พี่น้องเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุดพิเศษแอร์โศกเนาะแถมพิเศษแถมไข่สองหกสี่ สองเจ็ดสี่และสองแปดสี่แสดงว่าเพื่อนเอาสี่ไว้หลักหน่วยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดจันวสันพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาสองพฤษภาหกเจ็ดวสันพี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี อ่า เอฟ ซี ยายไพสุขุสุคนโชคดีนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ พี่น้องยายไพจะขายของซอยอุดหนุนยายไพในเด้อจ้ะพี่น้องหาเลี้ยงชีวิตเจ้าของนี่ล่ะ เป็นแบรนด์ของยายไพเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะกำลังทำขึ้นมาขายกับข้าวขายน้ำพริกนี่แหละพี่น้อง ฝากอุดหนุนยายไพได้เด้อเดี๋ยวยายไพจะเอามาไล่เอามาลงลงลงใน YouTube นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้อง ฝากแนะนำเนาะค่ะเนาะกำลังทำอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดถุงเงินถุงทองเนาะจ้าอ่าเลขเด่นมาได้บนล่างงวดที่แล้วมาหากับเจ็ดเนาะจ้าเนาะงวดนี้สองสามแปดเก้าเนาะค่ะมาได้บนล่างเป็นเลขเด่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับข้างเทิงว่าสันงวดที่แล้วเจ็ดกับหนึ่งมาเจ็ดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เจ็ดกับหนึ่งเหมือนเดิมถ้าว่าเจ็ดยายไพ่บ่อยากเว้าหรอกแต่ว่าอยากถ้าว่าเจ็ดติดดับยายไพ่เนาะพี่น้องจะเอาอยู่บ่ปีนี้ดับหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเท้าพันศักดิ์สามตัวอยู่ที่สองหก เก้าสองหกข้างล่างเด่นเก่าฟาดเก่าสองแสดงว่าข้างบนสองหกข้างล่างเก่าสองนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ไก่แก้ววสันพี่น้องจ้าเด่นล่างนะคะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเด่น มาเด่นสามตัวมาสองตัวเลยเนาะจ้ะงวดนี้ห้าเจ็ดเก้านะคะพี่น้องห้าเจ็ดเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางเด่นล่างอาจารย์ไก่แก้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้คนโคราชเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาทางอ่าเขาเก่าเนาะจ้าเนาะสิบหน่วยบนเนาะจ้างวดนี้สิบหน่วยบนคนโคราชเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดโซยุสองตัวมาครบบนว่าซั่นพี่น้องมาครบบนเนาะจ้างวดที่แล้วนะคะเขาอ่างวดที่แล้วขาดหาได้เนาะมาสองตัวเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าเก้าศูนย์สามสี่แปดหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นมีสองตัวพร้อมเอาแคปหน้าจอเพิ่นได้เลยนะ เนาะพี่น้องเนาะ จับวินสองตัวร่วมเบิ่นนำมาสั่นพี่น้องเอาเอาไปวินดูเนาะค่ะ แนวทางบนของเอสโซยูเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้อ่าเพิ่นว่าไม่ผุว่าซั่นพี่น้องจ๋าเลขเด่นล่างมาสองตัวล่างเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าผู้ใดมีเลขดับตัดดับผู้ใดมีเลขเด่นเอาเด่นมาเป็นตัวยืนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองเด่นล่างหากับแปดระว่างศูนย์นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าฝันเป็นจริงเนาะเก้าสามเจ็ด สามเก้าสามเจ็ดและเก้าเจ็ดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางคนใต้สายด่วนแนวทางสองตัวเทิงพี่น้องแคปหน้าจอสองตัวบนคนใต้สายด่วนเนาะจ้า อันใดหลายบ่แคปนะอ่าบ่อ่านเนาะจ้าพี่น้องมาคันมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยสำหรับผู้ใดรอแนวทางหลักหน่วยยังไม่มาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซุยเนาะ ฟาดตัวเดียวแขนแขนหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งมาได้บนล่างว่าสั่นสำหรับแนวทางเหนือเมฆที่ออนเจ็ดศูนย์สามมาตัวมาได้บนล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆเนาะ แอดไทยๆเราให้มาแอดไทยๆบอกว่างวดนี้อ่าแปดสามสามแปดแคนแคนหกเจ็ดสองหกแปดสองนะจ้าสำหรับอ่ากับเจ็ดสามสำหรับแนวทางของแอดไทยๆเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวนะคะงวดที่แล้วหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดมาหากับแปดเนาะค่ะงวดนี้สี่เจ็ดแปดศูนย์นะคะพี่น้องคะเด่นบนเจ้าสัวพันล้านเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางมังกรเมไลเนาะเลขเด่นเพิ่นมามาได้บนล่างแล้วเนาะจ้าพี่น้องสุขสันต์วันแรงงานเนาะเน้นหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสี่มักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยขอนแก่นเด่นสิบล่างเนาะค่ะสิบล่างงวดที่แล้วเข้าเจ็ดงวดนี้เก้าสี่ห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นสำหรับสิบล่างนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอินซีพเนจรนะคะเด่นสิบหน่วยบนงวดที่แล้วเข้าอะไรดีงวดที่แล้วเข้าเก่าเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่ง แปด หก เจ็ด สิบหน่วยบนอินซีพเนจรนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เอาเบิ่งให้เบิ่งกันเนาะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนว่าสั่นงวดที่แล้วหกกับเก้ามาเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เก้ากับศูนย์ ชุดหนึ่งกับสี่ยกเลิกเด้อว่าสั่นบวกเลขผิดว่าสั่นพี่น้อง เอาเก้ากับยายไพก็เคยบวกเลขผิดแล้วเอามาให้เบิ่งพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ บางไปนางมาเอาเลขข่อยคือบวกผิดว่าสั่น เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นบวกเลขผิดเพิ่นเอาเก้ากับศูนย์เด่นบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนแอดชนะพลเนาะ งวดที่แล้วดับสามออกห้าเก้าแปดงวดนี้ดับสองว่าสั่นพี่น้อง เออดับสองงวดนี้ดับห้าโอ้ยยายไพเป็นอีหยังนี่พี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรดาอ่าแนวทางเลขดับบนเลขบ่เป็นตามาข้างเทิงคือห้าแนวทางของแอดชนะพลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบล่างสองกับสามแอดกัปตันว่าหลักสิบอย่างเดียว แคปหน้าจอไว้ถ้าเทียบกับหลักสิบเจ้าอื่นว่าตัวใดจะชนกันแน่เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเน้นไปอีกสูตรครับ หาล็อตไวเดอร์วาซันสี่ เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก และ หก สี่ อาจารย์ประกอบนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพื่อนบอกว่าสิบลางสุดเต็มงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งสองสามห้านะคะสิบลางแอดกัปตันเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัย อันนั้นอ่าเป็นอันเป็นแนวของแอดกัปตันชนกันอยู่ที่สองกับสามชนกันสิบล่างสองกับสามเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบน เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ อ่าหนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด และ หนึ่งห้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอาเบิดเลยได้อพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า